กลับมาอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะคลิปแปลกๆดีๆมันๆนะคะต้องดูที่นี่ที่เดียวเลยค่ะกับ The Show นะคะและวันนี้นอกจากเรื่องราวที่เรานำมาเสนอกับคุณผู้ชมในเรื่องของความแปลกความอลังการแล้ว เรายังมีความอลังการอีกอย่างหนึ่งค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถเนรมิตให้กับตัวเองได้ค่ะ เมื่อวานเขาก็มาค่ะ แล้ววันนี้เขาจะมาตอกย้ำนะคะ เรียกว่ายอดขายก็ถล่มทลายนะคะ รวมทั้งต้องบอกเลยว่าผลประสิทธิภาพที่จะได้รับนะคุณผู้ชมค่ะขาวได้อึมได้ ผิวพรรณดี คนรักที่ทิ้งเราไปก็จะกลับมา นั่น วาเลนไทน์นี้ใครอยู่คนเดียวไม่ต้องกลัว หรือถ้ามันไปแล้วไม่เป็นไร หาเอาใหม่แต่เราต้อง make over ตัวเองใหม่ทำตัวเองให้สวยขึ้นนะคะ กับเรื่องราวง่ายๆของเราค่ะ กับผลิตภัณฑ์นาซิสและขอต้อนรับค่ะแขกรับเชิญท่านนี้ค่ะ คุณเอริคค่ะ สวัสดีค่ะคุณเอริคเอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กลับมาอีกครั้งเมื่อวานก็มา
ถูกต้องเมื่อวานก็มา
อ๋อแต่ต้องบอกเลยว่าที่มาหลาย ๆ ครั้งเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะ คือออกสื่อเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้ฟรีนะ เสียตังค์
ถูกต้อง ถูกต้อง
เสียตังค์แล้วคุณผู้ชมคิดดูนะ ถ้าขายไม่ได้เนี่ยยอดเขาไม่เป็นล้านๆเนี่ยนะเขาไม่มาออกบ่อย ๆ หรอกเออ
ถูกครับถูกครับ
ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเป็นตัวการันตีให้คุณผู้ชมได้เป็นอย่างดีเลยว่าผลิตภัณฑ์ที่นานๆบางทีเจอผลิตภัณฑ์ไหมแบบ ออกเดือนละครั้ง
อืม
ขายได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่รู้เออเขาไม่มีตังค์มาออกสื่อ
ถูกต้องถูกต้องมาปุ๊บก็หายไป
เออ ต้องอย่างนี้ของจริง ขอบอกเลยว่าของจริงยังไง เราจะมาเข้าเรื่องกันดีกว่าว่าเรื่องของคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์นาซิสซึ่งต้องบอกตามตรงว่าท้องตลาดหลายๆคนเนี่ยรู้จักผลิตภัณฑ์นาซิสพอสมควรแล้ว
ถูกต้องครับ
แต่สำหรับบางท่านที่ไม่รู้ว่าตัวนาซิสเนี่ยมันเลิศขนาดไหน ต้องบอกเลยว่าสำหรับคุณผู้หญิงถ้ามีปัญหาหมดประจำเดือน
ถูกต้องปัญหาเกี่ยวกับพวกมดลูกหรือว่าช็อกโกแลตซีสต์หรือว่าไมเกรน
ค่ะ เออ คุณผู้ชมบางท่านอาจจะถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกฉันก็แข็งแรงดีฉันก็มีประจำเดือนมา
ถูกต้อง ถูกต้อง
อาจจะมาแบบสามเดือนครั้งก็ดีประหยัดผ้าอนามัย
สามเดือนครั้ง
<laughs> ไม่มันมีแบบบางคนนะ
เอาจริงเหรอ
บางคนนะเอาจริงๆโมแบบเอ้ยทำไมประจำเดือนเขาตอนแรกเขาจะว่าตัวเองประจำเดือนมาบ่อย
เออเออครับ
ปุ๊บพอไปถามเพื่อนเฮ้ยยังไม่มาเลยเราเลยมานั่งนับพวกของมันสามเดือนมาทีนึงนี่หว่า
แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ามาสามเดือนมาทีหนึ่งนี่คือสีสีของเลือดอะคุณ
เออ ไม่ปกติ น่าจะเป็นสีคล้ำแล้วเขาบอกว่าจะมีอาการปวดท้องเยอะ
ใช่ไหม ถูกต้องครับ จะบอกว่าปัญหาพวกนี้นะฮะ คือมันจะเป็นเกี่ยวกับระบบภายในของผู้หญิง
ฉะนั้นถ้าคุณมีอาการปวดประจำเดือน
ถูกต้อง
สันนิษฐานก่อนเลยว่าระบบภายในเรามีปัญหาเออ
ถูกต้องจะบอกว่าปกตินะฮะ ผู้หญิงตั้งแต่ สามสิบ ขึ้นเนี่ยฮอร์โมนในร่างกายก็จะเริ่ม
ค่ะ ลดน้อยเออ
เปลี่ยนลดน้อยลงนะฮะ ทุกอย่างก็คือจะเริ่มเสื่อมมาก คือเรื่องผิวพรรณผิวหยาบกร้าน
อืม
ริ้วรอยมาก่อนวัย
อืม
มาเร็วขึ้น
โอ้แต่จะบอกว่าเดี๋ยวนี้นะไม่ต้องสามสิบหรอกยี่สิบห้ามหาวิทยาลัยเดินไปปุ๊บเด็กนักศึกษาบางคนสูบบุหรี่บางคนกินเหล้า
เร็วเร็วใช่ใช่ เท่าเราใช่ไหม <laughs> พอดูหน้าปุ๊บเที่ยวเท่าเราใช่ไหม
เฮ้ยเรายี่สิบสองเออ บางคนกินเหล้าบางคนสูบบุหรี่อีกอย่างที่สำคัญเลยเรื่องของการลดน้ำหนักเห็นเวลาผู้หญิงหลายๆคนลดน้ำหนักมักประจำเดือนจะมาไม่ปกติ
<laughs> ใช่ครับ อ๋อ จะบอกว่าอย่างที่บอกฮะคือคือเอ่อลดน้ำหนักคือมันก็มีสารนะฮะไปกดระบบประสาทไว้
อืม
เพราะฉะนั้นคือระบบภายในร่างกายของคุณก็จะรวนไป
อืม อืม
ถูกไหมฮะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณกินแล้วเนี่ยเอ่อกินผลิตภัณฑ์นาร์ซิสของเราเนี่ยจะเข้าไปปรับฮอร์โมนตรงที่บกพร่องไปของคุณตรงเนี้ยฮะ
ค่ะ เออ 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 ค่ะ
นั่นแหละให้กลับมาทำงานเอ่อแล้วก็ทำหน้าที่ได้ปกติครับ
คือไม่ว่าคุณจะอดอาหารหรือคุณจะใช้ชีวิตรูปแบบใดคุณก็ควรจะมีตัวที่ไปกระตุ้นการทำงานของเขาให้เขาทำงานได้เป็นปกติ
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องครับ ใช่ เพราะมันจะเข้าไปช่วยซ่อมแซมฮะ
เออ
อย่างที่เกิดคุณทานเอ่อเกี่ยวกับน้ำยาลดน้ำหนักไปอย่างเงี้ย ยาลดน้ำหนักไปอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
คือระบบเผาผลาญคุณก็เริ่มผิดปกติละ
เออ เพราะมันไปเร่งอัตราการเผาผลาญอืม
ถูกไหมฮะใช่ครับ เพราะนั้นคือมันก็ขาดทุกอย่างละ สิ่งที่ตามมาคืออะไร
อ๋อ
ปากแห้ง
ปากแห้งแก่เร็วเหี่ยวเร็ว
ใจสั่น อ่ะอันนั้นเดี๋ยวแก่เร็วนั่นคนที่บ้านหรือเปล่า
โอ้จริงๆนะ ไม่มี ไม่มี
คนที่บ้านบอกเราหรือเปล่า
ไม่ลดน้ำหนักโมเห็นคนส่วนใหญ่ลดน้ำหนักจะแก่เร็วอ่ะ
อ๋อ
ผู้หญิงที่ลดน้ำหนักบ่อยๆอ่ะ จะหน้าแก่จะเหี่ยวเร็วมาก
ใช่ใช่แล้วมันจะเหี่ยวไง แล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่มีสารอาหารอะไรเข้าไปกระชับ
อ่า อ่า
firm ไอ้ที่เหี่ยวเหี่ยวเนี่ย
อ่า
นั่นแหละครับ มันก็จะเหี่ยวไปเลยนะจริง
เฮ้ย อย่าบอกว่านาซิสเนี่ยนอกจากมีฮอร์โมนเพศแล้วมันยังช่วยเรา firm กระชับด้วยเหรอ
ๆถูกต้อง จะบอก
ได้ยังไง
เฮ้ยจริง ๆ คุณจริง ๆ สารอาหารทุกตัวเนี่ยนะฮะ คือมันช่วยอ่ะพูดเลยแล้วกัน มีเอ่อโปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง
ค่ะ
นะครับ มีเอ่อโคเอนไซม์คิวเทนมีคอลลาเจน
โคเอนไซม์คิวเทนเออ คอลลาเจนอีก
ใช่ใช่แล้วก็มีวิตามินซี
อ๋อ
เนี่ยแหละฮะคือทุกอย่างฮะคือ
คืออันนี้เป็นตอบเรื่องผิวพรรณ
ถูกต้องนอกจากผิวพรรณแล้วนะฮะ ก็คือจะบอกว่าอ่าตัวโปรตีนนะนะครับ คือเป็นฮอร์โมนที่ใกล้เคียงกับผู้หญิง
อ่า
เพราะนั้นคือมันจะเข้าไปช่วยซ่อมแซมและ
อ่า
ทำให้เอ่อฮอร์โมนของเราผลิตกลับมาได้เต็มที่เหมือนเดิมไงฮะ
งั้นเดี๋ยวก่อน ถ้าคุณผู้ชมที่อยู่ตอนนี้บอกว่า เอ้ย ถ้าฮอร์โมนอันนี้เนี่ย เอ่อ มันช่วยในเรื่องของฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ย
อืม
ดิฉันจดเบอร์โทรลำบากดิฉันไปซื้อร้านขายยาไปซื้อฮอร์โมนเพศมากินเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนนะครับ ฮอร์โมนจะบอกว่ามันก็รักษาแค่ฮอร์โมน
อ่า
อย่างเดียว
ค่ะ
จะบอกว่าฮอร์โมนเนี่ยคือของผู้หญิงมันจะช่วยไปปรับนู่นนี่นั่นใช่ไหมฮะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณไปทานแค่ฮอร์โมนตัวเดียวเนี่ย
ค่ะ
อย่างอื่นคุณก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็จะบอกว่าฮอร์โมนมันก็คุณก็จะไม่สามารถที่จะรับฮอร์โมนได้เต็มร้อย
อ่า อ๋อ เพราะอันนั้นเนี่ยเป็นฮอร์โมนสกัด มันจะมีผลตามมา
ถูกต้องครับ ถูกต้องถูกต้อง
อีกต่อเนื่องตามมา
อย่าคุณสังเกตไหมว่าเอ่อเภสัชหรือคุณหมอที่คุณไปฮะ
เออ ค่ะ
คือเขาจะให้ฮอร์โมนมาทาน แล้วเขาก็จะมีบอกว่าคุณสามารถทานได้ประมาณเท่านี้เท่านี้
เออ
แล้วคุณก็ต้องหยุด
อ่าใช่ใช่เพราะว่าเขาเขาบอกว่าถ้าทานเยอะจะเป็นมะเร็งพวกเนี้ยเหรอ
ถูกไหมครับ ถูกต้องถูกต้องมันจะสะสมในร่างกายด้วยนะฮะดีไม่ดีถ้าเกิดคุณไปซื้อตามโชห่วยหรืออะไรเงี้ยยิ่งหนักกว่าเดิมนะฮะฟงฟ้านู่นมาเต็มที่แน่เลยครับ
เออ เออ คนคนไทยชอบเป็นหมอเองค่ะ ปวดหัวก็เดินไปร้านขายยา
ถูกถูก
เอายี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้เออแต่ว่าถ้าเมืองนอกมันไม่ได้เลย
เอานี้อันนี้อันนี้อ่า ถูกต้องครับ
ทีนี้เนี่ยด้วยนาซิสเนี่ยเขามีคุณสมบัติที่บอกแล้วว่าช่วยในเรื่องของคุณผู้หญิง
ใช
ได้
่
แต่คุณเอริคเป็นผู้ชาย
จะบอกว่าผู้ชายก็ทานได้นะฮะคือผู้ชายบางคนก็บอกเฮ้ยทานไปหน้าอกขึ้นไหม
อ่า นี่ไงกลัว
เอ้ยกลัวใช่ไหมครับ
เออกลัวหน้าอกขึ้นไม่พออยู่ๆกลายร่างเออ
โอ้โห จะบอกว่าอันนั้นคือสาวประเภทสองก็ได้นะครับ
เออคืออันนั้นต้องทานฮอร์โมนแบบว่าผู้ชายเยอะเอ้ยผู้หญิงที่เป็นของคุณหมอเยอะๆแต่อันนี้คือมันเป็นตัวเบาๆไม่ได้เยอะมาก
ผู้หญิงใช่ใช่ใช่ ถูกต้องครับตัวเบาๆครับแต่ว่าคุณภาพเต็มร้อยครับ
เออก็คือความแตกต่างก็คือเขาไม่ได้ไปเร่งการกดประสาทเทียบเท่ากับฮอร์โมนที่เราซื้อสังเคราะห์
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
คืออันนู้นเนี่ยโอเคกินปุ๊บนมขึ้นเลยเพราะว่ามันเป็นฮอร์โมนเพศหญิงล้วนๆ
ถูกถูกแต่นี่
แต่ในขณะที่นาซิสเขาเป็นโปรตีนสกัด
ของเราเป็นใช่โปรตีนสกัดจากธรรมชาติล้วนๆนะฮะเพราะนั้นคือไม่มีสารตกค้าง
อ่า อ่า
แต่ผมจะบอกว่าแล้วทำไมมันจะขึ้นขึ้นได้ถูกไหมฮะหน้าอกก็คือมันเป็นบอกอย่างที่บอกนะฮะคือมันเป็นสารอาหารที่สกัดจากโปรตีนที่มีส่วนคล้ายๆกับฮอร์โมนใช่ของผู้หญิงเพราะฉะนั้นคือมันจะช่วยกระตุ้น
เออ ค่ะ อืม ฮอร์โมนเอสโตรเจนอืม อืม
ครับจะบอก
การทำงานของต่อมน้ำนมใช่ไหมอ่า
ถูกถูกถ้าเกิดพูดเรื่องเกี่ยวกับหน้าอกคือมันขึ้นแน่นอนฮะ
อ่าก็บอกฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมไม่ทราบนะจะช่วยในเรื่องของอะไรบ้างสำหรับคุณผู้หญิงนะเอสโตรเจนในร่างกายของเราจะมีที่สะโพกใครที่ก้นย้อยก้นห้อยก้นเหี่ยวเนี่ยทานช่วยได้
อืม อ่า ถูกต้อง
แล้วก็เอสโตรเจนจะมีอยู่บริเวณหน้าอก
ถูกต้อง
อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือช่องคลอดน้องสาว
ถูกต้องถูกต้องครับจะบอกว่าเอ่อผู้หญิงนะฮะบางท่านคือจะไม่มีน้ำหล่อเลี้ยง
อ่า อ่า
ถูกไหมฮะคือเป็นช่วงวัยอะครับจะหมด
อืม
น้ำหล่อเลี้ยง
หมดไปแล้วอะ
เอ่อจะหมดไปแล้วอะไรเงี้ยคือมันก็จะ เขาเรียกอะไรอะคือมันก็จะเสียดสีใช่ไหม
มันจะรู้สึกเออเวลามีเพศสัมพันธ์ปฏิเสธสามีตลอดเออไม่เอาไม่เอาไม่พร้อมเออ
แล้วมันจะเจ็บหรือแสบ อ่าถูกถูกถูก ถูกถูกเพราะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมาทานนาซิสแล้วเนี่ยมันจะไปช่วยกระตุ้นเนี่ยฮะ
อืม
กระตุ้นเพราะว่ามันมีส่วนผสมของซิงค์หรือสังกะสีเข้าไปช่วยกระตุ้นเรื่องทางเรื่องอารมณ์ด้วยฮะเรื่องเกี่ยวกับเพศด้วยไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายจะเหมือนกันนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นอกจากลดสิวบำรุงเล็บเกี่ยวกับผมอะไร
อ๋อมันมีซิงค์ด้วยเล็บผมผิวเออ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับได้แล้วคือเรื่องปัญหาเพศก็ได้ครับ
อ๋อก็จะช่วยเรื่องของสมรรถภาพทางเพศในระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่ว่ากินปุ๊บปึงปัง
ถูก ใช่มันก็จะไปกระตุ้น ไม่ไม่ไม่ฮะ
มันไม่ใช่นั่นไม่ใช่ยาปลุกเซ็ก
อ่ะถูกครับ
นี่คือผลพลอยได้ที่คุณจะได้รับจากการทานผลิตภัณฑ์นาซิสเท่านั้นเองเออแล้วตัวนี้ถามก่อนว่าต้องทานนานไหมหรือว่าทานเท่าไหร่ถึงจะสำหรับคนที่รู้สึกว่าฉันอยากจะคุณสมบัติที่ได้อกฟูรูฟิต
เท่านั้นใช่ครับ ถูกต้องฟู firm fit กระชับถูกต้อง
ผิว สวยผิวใสเออ อยากได้คุณสมบัติเหล่านี้เนี่ยต้องใช้เวลากินแบบว่าสามปีหกปี้
โอ
หนึ่งปี
โอ้ยไม่ขนาดนั้นครับจะบอกว่าจริงๆแล้วนะฮะถ้าเกิดอยากให้เห็นผล
อ่า ค่ะ
ตรงๆและบอกว่าเฮ้ยมีการเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นคือเต็มที่สองเดือนนะฮะ
ค่ะ สองเดือนอ่า
ใช่ที่เกือบเห็นผลหน้าอกหน้าใจขึ้นมานู่นนี่นั่น firm กระชับ
แล้วมันจะไม่เหี่ยวใช่ไหม
ไม่นะครับ
คือมันจะเหี่ยวก็ต่อเมื่อฮอร์โมนในร่างกายเราน้อยลง
ถูกต้องครับถ้าเกิดว่าเราก็มาทานสารอาหารจากนาซิสเพิ่มขึ้นไปปุ๊บมันก็จะกลับขึ้นมาเต่งตึงได้อีกครั้งหนึ่งถูกต้องถูกต้อง
อ่า อ๋อจะกลับขึ้นมาเต่งตึงได้ฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณทานไปแล้วคุณรู้สึกว่าโอเคแล้ว คุณจะหยุดหรือว่าคุณจะวันเว้นวันก็แล้วแต่
หยุดได้ครับ ได้ได้ครับจากปกติคือถ้าเกิดผู้หญิงใช่ไหมฮะปกติแล้วคือทานก่อนนอนวันละหนึ่งเม็ด
เออ ค่ะ
ถูกไหมครับก็คือทานต่อๆกันเนี่ยครับเอ่อประมาณเต็มที่สิบวันก็จะเริ่มเห็นผลเกี่ยวกับผิวพรรณก่อนเลยฮะว่าจะขาวใสขึ้นเพื่อนๆทักแน่นอนครับ
อืม อืม มันจะเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลผุดผ่องขึ้นเออ
จริงจริงจริงเพราะว่าทำไมถึงเปล่งปลั่งนะครับเพราะว่าเอ่อสาร ascorbic acid หรือว่าวิตามินซีของเรานะฮะเป็นวิตามินซีที่ค่อยๆปล่อยอนุมูลออกมา
เออ อ่า
ร่างกายเราขาดเท่าไหร่มันก็จะปล่อยมาให้พอดีกับร่างกายที่เราต้องการเท่านั้นฮะ
อ๋อฉะนั้นเนี่ยจะบอกคุณผู้ชมนิดนึงเป็นความรู้นะคุณผู้ชมบางท่านบอกว่าทานวิตามินซีเยอะแล้วทำไมตัวดำลง
ถูก
รู้ไหมว่าเพราะอะไร วิตามินซีในร่างกายมีมากเกินไปมันทำให้เส้นเลือดเนี่ยมันเลือดมันข้นตัวมันก็เลยดำแต่นี้เนี่ยเป็นกรด
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องครับ
ascorbic acid ฉะนั้นเนี่ยการทำงานของเขาอนุภาคจะแตกต่างกับวิตามินซี
ใช่ ถูกต้องครับ
คือเขาจะเอาไปใช้งานก็ต่อเมื่อร่างกายต้องการแต่ถ้าไม่ต้องการปุ๊บมันก็อาจจะขับออกทางปัสสาวะอะไรก็ได้แล้วแต่เออ
ร่างกายต้องการถูกต้องครับ ถูกหรือเหงื่อนู่นนี่นั่นไปนะฮะคือรับรองไม่มีผลข้างเคียง
อืมฉะนั้นเนี่ยมีแต่ความดีเกิดขึ้นในร่างกายไม่ว่าจะเป็นความเต่งตึงจากโคเอนไซม์ คิว เท็น ชั้นผิวริ้วรอยร่องลึกต่างๆจากคอลลาเจนปลาทะเลน้ำลึกซึ่งแต่ละอย่างนี่ต้องบอกเลยว่าวัตถุดิบที่เอามาใส่ไม่ได้มาพูดกันเองแต่ว่ามีมาตรฐานโรงงาน
ถูกต้องถูกต้อง อืม ถูกต้องครับทั้งจี
อืม
เอ็ม พี ทั้งสัญลักษณ์ฮาลาล
อืม
คือมีอย.มีอะไรเสร็จสรรพนะฮะจะบอกว่าจะบอกว่าทุกตัวของผลิตภัณฑ์ของเราใส่เต็มแม็กที่อย.กำหนดให้ครับ
ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นตัวการันตีเครื่องหมายความปลอดภัยและคุณสมบัติเขาเรียกว่าประสิทธิภาพประสิทธิผลของตัวผลิตภัณฑ์นาซิสได้
ครับ
ก็คือนอกจากโดนลอกเลียนแบบแล้ว
ใช
ยังได้รับรางวัล
่
เอส เอ็มอี
เอสเอ็มอีใช่ครับเอส
ยอดเยี่ยมอ่า
เอ็ม อี ยอดเยี่ยมนะครับของปีที่ผ่านมานะครับปีนี้ก็ติดต่อมาแล้วเหมือนกัน
อืม อ้าวว่าได้แน่ๆฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าเวลาทานไปแล้วปุ๊บแล้วเขาจะหายไป
ได้แน่ๆครับ ถูกต้องถูกต้อง
หรือว่าแบบเพราะผลิตภัณฑ์บางตัวออกทางท้องตลาดมาทานได้เห็นผลปุ๊บ
อืม
อยู่ๆหายไปจากท้องตลาดเพราะว่าเขาใส่ตัวอันตรายลงไป
ครับ
ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยอาจจะไม่รู้เขาต้องหนีอย.เปลี่ยนยี่ห้อ
หนีอย. เปลี่ยนยี่ห้อไปใช่ใช่ครับ
เออเอาอันนี้พูดตามตรงเพราะว่าโมทำในแวดวงพวกเครื่องสำอางมาเนี่ยจะรู้เลยว่าผลิตภัณฑ์บางตัวเปลี่ยนยี่ห้อบ่อยมาก
ถูกถูกถูก
เพราะว่าเพื่อนหนีอย.
หนีอย.
เออแต่ในขณะที่ตัวนาซินเนี่ยมีตัวการันตีแล้วมีความปลอดภัยแล้วนะคะ
ครับ ถูกต้องครับ
นอกจากนี้แล้วนะคะอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้คุณผู้ชมนะเอ่อเขาเรียกว่ากลับมาดูแลตัวเองมาสนใจก็คือว่าเรื่องของสุขภาพเพราะว่าอย่างที่บอกว่านาซิสไม่ได้ช่วยแค่เรื่องของผิวพรรณ
อืม ถูกต้องครับจริงๆแล้วหลักคือของนาซิสก็คือจะช่วยเอ่อเกี่ยวกับฮอร์โมนผู้หญิงนะฮะคือสวยจากภายในมาสู่ภายนอกเนี่ยแหละครับโดยการปรับนู่นนี่นั่นจากภายในที่มันเสื่อมๆไปนะครับ
อืม ค่ะ อืม อ่า อาการหงุดหงิดขี้รำคาญเวียงบน
ถูก ถูกเวียงเวียงเนี่ยครับรับรองหายแน่นอนฮะ
เออ เออไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามสามารถทานได้คนที่อยู่ในวัยทองแล้วทานได้ไหม
โอ้ยอันนี้จะบอกว่าที่อยู่ในวัยทองคือทานแล้วยิ่งเห็นผลมากครับ
อ๋อเพราะว่าฮอร์โมนมันพร่องชัดอืม
ถูกต้องทุกคือฮอร์โมนคุณเริ่มแบบว่าถดถอยไป จนแบบว่าหมดแล้วเงี้ย
หมดแล้วเออ
หมดแล้วเงี้ยคือถ้าเกิดคุณทานเข้าไปรับรองครับปัญหาทั้งหลายแหล่ก็คือจะไม่มีแน่นอนฮะ
อ๋อฉะนั้นเนี่ยนะคะเมื่อพูดถึงคุณสมบัติขนาดนี้แล้วต้องบอกเบอร์โทรกันก่อนเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเกือบลืมอ่ะ
โอ้ยใช่ครับ ก็โทรได้ที่ call center นะครับของบริษัทที่ที่
ค่ะ
ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด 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 ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า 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 ศูนย์ แปด สาม สาม สอง เก้า แปด แปด ห้า ห้า ครับ
ทั้งสามเบอร์นี้จะมีพนักงานคอยให้คำปรึกษาก่อนก็คือให้คำแนะนำเพราะว่าต้องบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์บางตัวเนี่ยเขาจะห้ามคนละประเภทคนแต่ละประเภททานแต่นาซินี่คือทานได้
ใช่ครับ ถูกถูกถูก ทานได้ครับจะบอกว่าคนที่คุณหมอสั่งพวกเขาเรียกอะไรอาหารเสริมไว้หรือว่าให้ทานฮอร์โมนควบคู่คือนาซิสทานได้ครับเพราะว่ามันจะไปช่วยกระตุ้นอีกทีหนึ่งฮะเพราะว่า
อืม อ่า อืม อ๋อฉะนั้นปลอดภัย
ปลอดภัยครับว่าฮอร์โมนที่คุณหมอให้คุณมาทานนะครับก็คือมันได้ไม่เต็มร้อยหรอกฮะ
อืม ค่ะและที่สำคัญนะคะวันนี้ที่มาเนี่ยเป็นการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะเมื่อวานมาเนี่ยโปรโมชั่นเมื่อวานเขาบอกว่าสายไหม
ถูกต้องครับ
ของไม่พอขาย
ถูกครับ
วันนี้บอกว่าประชดชีวิตเอาใหม่
เอาใหม่ครับ
เอาใหม่ลองดูซิว่าจะสายไหมขนาดนั้นจริงหรือเปล่า
ถูกถูกถูก
เพราะว่าจะบอกว่าการันตีถึงประสิทธิภาพประสิทธิผลนะคะที่เราพูดกันมาเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณเอริคทานคนเดียวพี่บุ๋มปนัดดาก็ทานพี่บุ๋มปนัดดาก็คือเป็นทั้งพรีเซนเตอร์และเป็นผู้ใช้จริง
อ่าใช่ครับจะบอกว่า ใช่เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยว่าถ้าเกิดว่าของมันไม่ดีของไม่ดีจริงนะฮะคือพี่บุ๋มเขาไม่กล้าการันตีให้เราขนาดนี้ครับ
พี่บุ๋มเขาบอกแล้วเขาบอกว่า
ใช่
ถ้าพี่ไม่กินพี่ก็ไม่พูดเพราะจะให้พี่มาโกหกมันไม่ได้พี่ทำงานในวงการเออ
ถูกครับแล้วดูหน้าอกหน้าใจเขาสิครับ
เออเขาบอกว่าขึ้นมาหนึ่งครับ
<laughs> ขึ้นมาหนึ่งครับว่าตอนนี้เขาขอหยุดไป
เออ
ขอหยุดสักเดือนฮะเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาใหม่
พี่บุ๋มเขาช่วงนี้เขาไม่ว่างเขาไปพม่า ใช่ไหมที่เขาไปถ่ายปฏิทินพม่าอยู่ช่วงนี้เออ่นี่แหละเป็น
<laughs> ใช่ใช่ใช่ใช
อะไรนะหุ่นสาวพม่าเออใช่ไหมมันขึ้นเฉพาะส่วนไม่ได้ว่าเอวหนาอ้วนทั้งตัว
หุ่นหุ่นสาวพม่า ใช่ครับใช่
นะคะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือพี่เต๋าทีวีภู
พี่เต๋าใช
อันนี้ก็กูรูในเรื่องของแวดวงบันเทิงเลยนอกจากนั้นยังมี
่ ก็ดูหน้าใช่แต่ละคนคือหน้าเด็กเด็กขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ
เออจะมีคนหนึ่งที่ที่ที่เห็นนะคุณปิงปองสแกวัน
อ๋อใช่ใช
ถึง่จะประสบอุบัติเหตุนะแต่ถ้าคุณผู้ชมลองไปสังเกตในข่าวบันเทิงเพราะกล้องโคสไปที่หน้านะ
หน้าเด็กมาก
คุณปิงปองเนี่ยเขาเป็นรุ่นพี่โมหลายปีมากโมเห็นเขาตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆทุกวันนี้เขายังหน้าเหมือนเดิมเลย
<laughs> ถูกครับถูกครับ
ไม่เปลี่ยนเลยคือเขาเรียกว่าดูแลตัวเองดี
ใช่
อ่าฉะนั้นคุณผู้ชมที่สนใจโทรไปเลยที่ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด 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 นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า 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 และ ศูนย์ แปด สาม สาม สอง เก้า แปด แปด ห้า ห้า เพราะวันนี้โปรโมชั่นพิเศษเหมือนเมื่อวานการันตีกันอีกครั้ง
ถูกครับ
ขอแบบเมื่อวานเลย
เอาได้ครับโปรโมชั่นนะครับก็คือหนึ่งกล่องเล็กแถมสบู่หนึ่งก้อนหนึ่งก้อนนะฮะ
อืม อ่า
ใน
หนึ่งกล่องอย่างนี้
หนึ่งกล่องใช่ครับแถมอย่างนี้
สามสิบแคปซูลแถมสบู่เอนไซม์ของนาซิสนะจะบอกว่าสบู่นี้เลิศมากดีท็อกผิวช่วยเรื่องของสิวฝ้ากระจุดด่างดำมีหลายสูตรมากเลยให้คุณผู้ชมโทรเข้าไปเลือกเอา
ถูกต้อง ใช่ ครับ ถูกต้องถูกต้องมีห้าสูตรครับไงก็ลองติดต่อสอบถามทางพนักงานได้นะฮะคือคู่เซตนี้นะครับคือจากปกติ
อ่า อืม
สองพันห้าร้อย บาทเราขายแค่เพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นครับ
ใช่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทแถมสบู่สามร้อยห้าสิบบาทนะอันนี้แถมไปเลยฟรีๆแต่ถ้าคุณผู้ชมบอกแล้วว่าถ้าอยากกินแล้วแบบเห็นผลชัดเจนสำหรับคุณที่ฮอร์โมนบกพร่องมากๆกินเช้าเม็ดเย็นเม็ดก็ได้ใช่ไหม
ถูกต้อง ถูกถูกถูกได้ได้ครับถ้าเกิดต้องการเร่งขนาดนั้นได้ฮะ
อ่า อ่าถ้าต้องการเร่งอยากจะใสอยากจะสวยไวๆนี่เลย
ก็เอาไปเลยคือโปรโมชั่นสองกล่อง
สองกล่อง อ่า
สองกล่องนะครับจากราคา สามพันหกร้อย บาทเราก็แถมสบู่อีกสองก้อน
ค่ะ อ่าแถมสบู่ไปเลยสองก้อน
แถมสบู่สองก้อนนะฮะยังไม่พอ
อ่า
ยังไม่พอ
ค่ะ
เราก็จะแถมเอ่อครีมนะฮะครีมเอ่อ
นี่
astaxanthin นะฮะเป็นครีมบำรุง
นี่คือตัวใหม่ที่กำลังออกมานะคะกับผลิตภัณฑ์นาซิส
ถูกต้องครับ ใช
โดยมี่คุณ
คุณไก่นะครับ ไก่มีสุขแจ้งมีสุขใช่เป็นคนการันตีเกี่ยวกับครีมให้
ไก่มีสุขนี่ ผู้ประกาศข่าวช่องสามนะคะเป็นผู้ใช้เออ
ถูก ถูก แล้วก็ถ้าอ๋อจะบอกว่าที่เห็นอยู่นะฮะ ที่แถมแถมไปนี่ยังไม่หมดนะฮะเห็นตุ้ม
ยังไม่หมดมีอีก
ใช่คุณเห็นตุ้มหูทำไมอ่ะ ผมก็มาแจกเลย
เอ อ
เอาไปเลยเนี่ยครับ
แจกต้มหูมุก
แจกตุ้มหูมุกแท้ครับ
เอาไปเป็นสิริมงคลนี่มุกแท้ๆนะไม่ใช่ว่ามุกหลอกเอาของสำเพ็งมาชุบไหมฮะ
ใช่ครับ เอ้ยไม่มีครับ อันนี้จะบอกว่าถ้าคุณไปเดินเช็คก็ตกประมาณ สองพันสองร้อย ครับ
อ่านี่
ตุ้มหูคู่นี้นะ แต่นี้คือทั้งหมดเนี่ยคุณได้หมดเลยนะฮะ เซ็ตใหญ่อย่างเงี้ยสองกล่อง
เป็นก้านเงินด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเป็นก้านเงินด้วยไม่แพ้แน่นอนฮะ
ไม่ต้องกลัวแพ้นะ เออไม่แพ้แน่นอนอันนี้เนี่ยคือแจกไปเลยทั้งเซตนี้เนี่ย
ถูกต้องครับ
มูลค่าปกติเนี่ยกล่องละ สองพันห้าร้อย
โอ้โห
ก็ ห้าพัน
รอบนี้ก็ใช่ไป
อันนี้ก็
ห้าหกพัน แล้วครับ ถ้ารวมตุ้มหูด้วย
เออ
แต่นี้เราขายแค่
ก็
สามพันหกร้อย บาทเท่านั้น
สามพันหกร้อย บาทนี่พูดเล่นๆของคำนี้เนี่ยเจ็ดร้อย
ถูกครับ
สองพันห้าพันเจ็ด
ถูกต้องถูกต้อง
ห้าพันเจ็ดอันนี้ สองพันโอ้
ถูกต้อง
แปดเก้าพันแล้วเนี่ย
ล่อไปเท่าไหร่แล้วครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่รีบรีบไม่รีบโทรเข้ามานะฮะ ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะฮะ
เออ
รอบนี้
เอ้ยแปดเก้าพันแล้วคุณผู้ชมจ่ายเงินแค่ สามพันหกร้อย บาท
ถูกครับ
คุณผู้ชมจะได้สวยตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเลยเพราะว่าผิวเนาะจากข้างในสู่ข้างนอกนะรีบโทรไปเลยที่
ถูกต้อง ใช่ครับ
ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด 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 นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า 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 นะคะและอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม สาม สอง เก้า แปด แปด ห้า ปกติมีสองเบอร์แต่ตอนนี้ต้องเพิ่มอีกหนึ่งเบอร์
สามใช่ครับ อย่างที่บอกว่าสายมันแน่นไม่ทัน
ไม่ทัน รับไม่ทันแล้วเอาอย่างนี้แล้วกันค่ะรีบโทรกันเข้ามาเพราะบอกเราว่านาซิสเนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าดีอย่างเดียวที่พูดแต่ว่ายังมีคนทั้งประเทศไทย
ถูกต้องครับ ถูกต้องถูกต้อง
หลายๆคนที่ได้ใช้แล้วนะคะแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกค้าเก่าที่สั่งเป็นประจำ
ใช่ ถูกต้องไม่มีไม่มีที่แบบว่ามาใช้ครั้งหนึ่งแล้วก็จะไม่โทรกลับใช่ครับไม่มีฮะ
หยุดใช้ไม่มีอืม
ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำทั้งนั้นนะครับ ไงก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ
นี่ไงแล้วก็บอกเลยว่าสำหรับคนที่ต้องการดูแลตัวเองวันนี้นะคะลองเปิดโอกาสให้ตัวคุณเองเพราะคุณจ่ายแค่เซ็ต
ถูกต้อง
สามพันหกร้อย หรือว่าง่ายๆถ้าคุณยังไม่เชื่อใจคุณซื้อ หนึ่งพันแปดร้อย ไปก็คุ้มแล้วอ่ะเออรีบโทรไปเลยนะคะ
ถูกใช่ครับ
ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด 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 นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า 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 ศูนย์ แปด สาม สาม สอง เก้า แปด แปด ห้า ห้า พี่น้องมุสลิมทานได้
ได้ครับเพราะว่าเรามี
อืมนะคะทุกศาสนาทานได้หมด
ถูกครับมีสัญลักษณ์ฮาลาลเรียบร้อยฮะ
มีฮาลาลเรียบร้อยแล้วนะคะแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณนี่เลยคุณเอริคมากๆเลยที่นำโปรโมชั่นดีๆมาแจกให้กับคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะ
ได้เลยครับ ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้นะคะเวลาของรายการ The Show หมดลงแล้วด้วยนะคะถ้าคุณผู้ชมอยากจะโชว์คนอื่นเขาแน่นอนค่ะว่าอย่าพลาดเลยชม The Show ทุกวันนะคะตั้งแต่วันเอ่อตั้งวันทุกวันจันทร์และอังคารตั้งแต่เวลาบ่ายโมงตรงถึงบ่ายสองโมงนะคะแล้วคุณผู้ชมจะมีเคล็ดลับเยอะแยะมากมายที่จะสามารถไปโชว์กับเขาได้วันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
I got to let it go and just enjoy the show. The sun is hot.